ทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ลุกขึ้นชี้แจงตอนหนึ่งระบุว่า ยินดีที่รับฟังทั้งจากสสฝ่ายค้านและสสฝ่ายรัฐบาล ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะมาตอบข้อสงสัย รัฐบาลจะพยายามตอบให้เกิดความกระจ่าง ในส่วนของข้อเสนอที่เป็นประโยชน์จะนำไปปฏิบัติ ขอให้ใช้เวลา 2 วันนี้อภิปรายอย่างสร้างสรรค์ทำให้ประชาชนได้รับข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง ซึ่งจากการเริ่มมาก็พูดแรงพอสมควร อาทิคำว่าไม่โปร่งใส ถอยหลัง วกวน แต่เชื่อว่าหลายอย่างที่รัฐบาลทำเพื่อให้เกิดแสงสว่างกับประชาชน ถ้ามีอะไรขอให้บอกมา จากการทำงานมา 6 เดือนมั่นใจว่ารัฐบาลทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส ยึดประชาชนเป็นที่ตั้ง ในเรื่องหนี้สินมีการตั้งคณะทำงานแก้ไขหนี้นอกระบบ รัฐบาลไม่ได้เพิกเฉย ประเด็นราคาพลังงานก็ดูแลราคาน้ำมันเบนซิน ดีเซล รวมไปถึงค่าไฟก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เรื่องของยาเสพติดก็มีการเดินหน้ากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน ซึ่งไตรมาส 4 ปี 2566 จับยาบ้าได้มากขึ้น ขณะที่การท่องเที่ยวก็มีการทำอีกหลายอย่าง รวมถึงวีซ่าฟรีไทยจีน ทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาก โดยจะยกระดับในเรื่องต่างๆต่อไป จะทำให้พาสปอร์ตไทยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ส่วนประเด็นรายได้พี่น้องเกษตรกรค่ะ นายกรัฐมนตรีระบุว่า ตระหนักดีสสรัฐบาล 314 เสียง เอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ยืนยันว่ารัฐบาลรับฟัง ซึ่งราคายาง ราคาข้าว และพืชผลอื่นๆ ก็ดีขึ้น ไม่มีการประท้วง อีกทั้งมีการเดินหน้าเปิดตลาดใหม่ในต่างประเทศ ซึ่งไม่เคยมีการทำมาก่อนในอดีต ในการเรียกทูตพาณิชย์มาพูดคุยเพื่อผลักดันสินค้าไทย ส่วนเรื่องฝุ่น PM 2.5 ก็มีการดำเนินการพรบอากาศสะอาด แม้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ ฝุ่นยังสูงติดอันดับโลก แต่ปีนี้จุดความร้อนลดลงมากจากปีก่อน ย้ำว่าให้ความสำคัญกับสิทธิพื้นฐานของประชาชนทุกคน นายเศรษฐาก็ยังกล่าวไปถึงการกล่าวหาว่าไม่มีตัวตนบนเวทีโลก ตนเดินทางไปต่างประเทศบ่อย ยืนยันว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องไป หลังรับตำแหน่งก็ต้องไปพบปะพูดคุยบางวงประชุมไม่ได้ไปมาแล้วกว่า 12 ปี การเจรจา FTA ก็ทำต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทุกเรื่องต้องใช้เวลาเพราะเพิ่งเข้ามาบริหารประเทศ 7 เดือน เชื่อว่าทุกคนมีความปรารถนาดี ถ้ามีข้อกล่าวหาก็ขอเหตุผลและหลักฐาน โดยหลังการเลือกตั้งประเทศก้าวไปสู่การเป็นประชาธิปไตยที่ดีขึ้น พร้อมระบุในช่วงท้ายนะคะว่า ยินดีรับข้อเสนอและรัฐมนตรีทุกคนพร้อมชี้แจงค่ะ